สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามางานเกษตรแฟร์นะคะมีของขายเยอะเลยโดยเฉพาะของกิน เดี๋ยวไปดูกันข้างในนะคะ ว่ามีอะไรบ้างอันนี้ตรงจุดเริ่มต้นไปไปกันเลย อันนี้เขากำลังตั้งร้านกัน ไปเดี๋ยวเดินไปดูกันนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเริ่มเดินกันเลยนะคะ โซนทางนี้ก็ ยังไม่ค่อยมีคนเดินเท่าไหร่ตอนนี้4 โมงเย็นนะทุกคน เดินตรงนี้ไม่ร้อนเพราะว่ามีหลังคานะทุกคน ก็ดีนะ เออช่วง4 โมงเย็นก็จริงๆก็ไม่ร้อน ไปเดี๋ยวเดินไปดูข้างในกัน อันนี้เป็นพวกกระเป๋านะคะ เป็นงาน handmade นะคะทุกคน มีเสื้อด้วยนะ โซนนี้จะไม่ใช่ของกินนะ แต่ว่าเดี๋ยวของกินเราจะเดินเข้าไปดูข้างในกันทุกคน มาทุกคนเริ่ม ตรงนี้เริ่มเป็นของกินแล้วทุกคนดูอันนี้น้ำนะคะ เนี่ยแล้วก็ของกิน ของขายเยอะมาก ไปเดี๋ยวไปเดินดูข้างในกัน ขนม
ใครก็ได้แม่
อันนี้เป็นเสื้อผ้าหมานะทุกคน เสื้อผ้าหมาเสื้อผ้าสัตว์เลี้ยง แล้วก็หมวก ถ้าร้อนๆก็ซื้อหมวกใส่ได้150 บาท โอ้ยทุกคน วันนี้วันสุดท้ายนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวไปดูข้างในกัน อันนี้ขนมครกนะทุกคนขายดีมากเลย แคะไม่หยุดเลยอะ ไปปลาแห้งนะคะ แล้วก็มีทำแกงขายตรงนี้ด้วย อ๋อ แกงปลานี่แหละ แกงปลาแห้งเราเนี่ย ของขาย อันนี้เป็นของธัญพืชนะทุกคน ไข่น้ำพริกนะทุกคน น้ำตาลโตนด อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อเกี๊ยวเกี๊ยวอู้น่ากินมาอันนี้ขนมหม้อแกงนะทุกคน แล้วก็ข้าวหลาม ข้าวหลามขนมหม้อแกง แม่เอาข้าวหลามไหม อันนี้บ๊ะจ่างซาลาเปาเนาะขนมจีบไป คือเยอะมาก สายไหมก็มีทุกคน สายไหม ลูกชิ้นปลา ไข่ปลาหมึก โอ้โห ดูดิ ไข่ปลาหมึกน่ากินมาก ลูกชิ้นปลาทอด ปลาหมึกค่ะทุกคน เอ้ย ไม่ใช่ปลาหมึกสิ ปลาทู ปลาทู ปลาทูตัวใหญ่ๆเลย ตัวใหญ่ๆเลยดู 120 บาท ปลาทูมัน ปลาทูเค็มน้อย ตัวละ 100 ปลาทูต้มเค็ม สตรอเบอรี่ กะละแมหนึบๆเลยทุกคน อันนี้อะไรเอ่ย 20 บาท น้ำลำไย 20 บาท น้ำมะพร้าว น้ำลำไยนะทุกคน ไปเดินต่อ เดินต่อ อันนี้ป๊อปคอร์นแหละ นี่ไงแคบหมูเจอแล้ว เอา ชิมเจ้าของร้านนี่ เลย กุ้งเผาทุกคน หอยก็มี โอ้ อันนี้อะไร ซูชิเหรอ หรืออะไร
ของมาครับ
อ๋อ ปู แล้วก็น้ำปู แล้วก็เกี่ยวกับปูอ่ะทุกคน แม่ไปไหน แม่ไปไหนแล้วไม่รู้ โอ้ ข้าวตัง ข้าวตัง แม่เอาข้าวเม่าไหม อันนี้ปลาส้ม ปลาส้ม ปลาส้มทุกคน
150 ครึ่งโล อันนี้โลหนึ่ง
150 ครึ่งโล
300 จ้า
โอเค ไป เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้แม่ก่อนทุกคน มาชิมหน่อย เว้ย นี่ก็น้ำเงาะน้ำลำไย 60 บาท ก๋วยเตี๋ยวเรือทุกคน ลูกชิ้น ลูกชิ้นปิ้งนะทุกคนน้ำจิ้มรสเด็ดน้ำจิ้มรสเด็ด ไปเดี๋ยวไปต่อข้างใน กล้วยนะคะ อันนี้จะเห็นได้ว่ามีให้ชิมทุกร้านเลยทุกคน มีให้ชิมทุกร้านเลยอะ ข้าวต้มมัดอุ้ยน่ากิน โอ้ยทุบกัน มะขามเหรอ ไข่นกกระทาทุกคน ไข่ปลาหมึก
ไข่แพงนะคะพี่
อ๋อร้านนี้เก็บแล้วเนี่ย หมดแล้วมั้งเนี่ย ปลาสลิด แล้วก็ปลาส้ม ปลาสลิดแดดเดียว อ่ะ มาเสื้อผ้าก็มีขาย <laughs> ใครร้อนๆอยากจะเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ได้เลย อันนี้อะไร งานโชว์นะทุกคน ข้าวเกรียบข้าวเกรียบ อันนี้หญ้าสำหรับให้หมาแมวกินนะคะ เป็นยา 30 บาททุกคน น้ำส้มคั้นสดๆเลยทุกคนเลย คั้นกันตรงนี้เลยอะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง อันนี้บูธไมโลไมโล คนเยอะมากบูธไมโลเด็กๆชอบกิน บูธนี้เป็นแอร์บูธนี้เป็นแอร์ น้ำพริกน้ำพริกทุกคน บูธนี้จะเย็นหน่อยคือเป็นแอร์ดู เห็นไหมมันจะเป็นท่อแอร์แบบเนี้ย ก็จะเดินไม่ร้อน Gift shop ในนี้ไม่น่าจะมีของกินที่แบบปิ้งๆย่างๆ เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนบูธแอร์ไงในนั้นก็จะเป็นพวก แบบ gift shop เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อ๋อ แล้วก็ของขายที่แบบ มันไม่ต้องเป็นอาหารค่ะทุกคน เนี่ยเสื้อผ้าของอันนี้ของผู้ใหญ่เนี่ย200เอง เห็นไหม เออ 200 บาทเองทุกคนเลย แม่เลือกเสื้อผ้าแล้วทุกคน ตัว200ตัว200ใส่แบบสบายนะเนี่ยเห็นแม่ใส่ก็เลยแบบเออถามดูจะเอาไหม ผ้าไหมทุกคนอันนี้ จิวเวลรี่ สวยๆทั้งนั้นเลยอะดู งาน handmade ออกมาข้างนอกแล้วทุกคนก็จะเป็นของกินนะคะปลาทู ของกินอันนี้อะไรอะตุ๊กตาเหรอ ตุ๊กตาน่ารักเชียว ค่ะ100 บาทเอง สตรอเบอรี่ แม่สตรอเบอรี่
50ไม่ขายนะจ๊ะเซลล์เหลือ100เดียวจ้ะเซลล์ไปเลยจ้ะเหลือ100เดียวจ้ะ
100เดียว
100เดียวทุกคนนะจ๊ะเลือกเลยจ้ะเช็ครับ100เดียวเลยจ้ะ
เอาไหม สตรอเบอรี่850อันนี้100เดียว ลดแบบพร้อมกินเลยก็มี2กล่อง250
ครับวัวหัน
แล้วก็ย่างวัวกันนะคะทุกคน
วัวหันลงวัว
โอ้ยตัวเบลอเบลา
อร่อยต้องลองเลยนะครับ
วัวหัน มีคนเหนื่อยแล้วนะคะดูนั่งกับพื้นกระจ้องง่องเลยอ่ะ <laughs> ผลไม้ เออถ้าซื้อเราก็หิ้วไม่ไหวแนะนำให้เอารถเข็นมาเพราะว่าถือไม่ไหวถือไม่ไหวจริงๆทุกคน คุณแม่อยากได้หอมกระเทียมอยู่ เยอะมาก หอมแดง40 บาทเองทุกคน มีพริกด้วย พริกแห้ง ทุเรียนก็มีทุกคน ทุเรียนหอมเนี่ย ขีดละ89 บาทจ้า ทุกคน เดินซื้อแล้วหิวแทบไม่ไหวนะทุกคนแล้วก็ของกินเยอะมากไปหิวน้ำแล้วแล้วก็เราจะเดินไปพักไปเพราะว่า มันกว้างมากทุกคนอ้อมมอเกษตรเลยแล้วมันกว้างมากไปเจอร้านน้ำแล้ว เนี่ย เดี๋ยวซื้อน้ำร้านนี้ก่อน หิวน้ำหิวน้ำร้อนด้วย20 บาท20 บาท น้ำมะพร้าวนะคะสั่งน้ำมะพร้าว2แก้วทุกคนร้อนไม่ไหวแล้วก็มีโค้กวุ้นด้วยนะทุกคน2แก้วแก้วละ30 บาททุกคน กินกับแม่2คน แคบหมูทุกคน แต่เราซื้อแล้ว ทอดมัน
รวมได้ครับผม
โอ้มันญี่ปุ่น มันญี่ปุ่นนำเข้า
ขีดละ40ค่ะ แม่นี่ค่ะก่อนได้เลยค่ะเอามาเลือกก่อนได้เลยนะคะ
แม่อยากกินเหรอ
มีประโยชน์นะคะ
อันนี้ร้านน้ำนะทุกคน โอ้อันนี้หนังไก่หนังไก่อร่อยนะเนี่ยเคยกินแล้ว มีหลายรสเลย
ได้เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยที่เราจะวันนี้นะคะ
มีลอตเตอรี่ทุกคน
ถึงงานเกษตร
แม่ซื้อลอตเตอรี่
บอกได้เลยว่า
อันนี้ปลาหมึกนะคะปลาหมึกทอด น่ากินมาก
สั่งได้ค่ะลูกค้าแวะได้สั่งได้ค่ะ
อันนี้มันบดอบชีสนะคะ45 บาท น่ากินมาก ไส้กรอกทุกคน
นี่สอง
อันนี้สองนี่สองได้น้ำจิ้มไหมคะ ราดได้แยกได้จ้ะ
อันนี้ทอดมันกุ้งทอดมันกุ้ง ไอศครีมทุกคน โอ้ปลาหมึกน่ากินมากทุกคน มีแต่ของน่ากิน ขนมปังนะทุกคน ขนมปังไว้เลยนะ โอ้ยทุกคน พอดีเมื่อยแล้วก็เลยมานั่งริมทางแบบเนี้ยริมทางเดินนะเพราะว่าหิ้วของหนักด้วยแล้วก็ซื้อของเยอะแล้วก็หิ้วของหนักอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเมื่อยไงแล้วก็เนี่ยมานั่งพักกันตรงนี้นะทุกคนกับแม่ แม่เมื่อยไหม
เมื่อย
ฮะ
อยู่ของหนัก น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว
ของมันน่าซื้อเลยซื้อใหญ่ซื้อน้อย
เออ
โอ้
เออเออ
ส้ม
ปลาส้มปลาส้ม
300
<laughs> โอเคเดี๋ยวพักเมื่อยแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราเดินต่อทุกคน
ของเราเล่นจริงอย่างจริงอย่างนี้ได้ได้ปลาให้โดนโฟมไม่ปักที่นิ้วแค่นี้ได้หนึ่งกล่องนอนนั้นท่าไหนก็ได้แล้วแต่ดมยาปัง อย่าปังอย่างเดียวพี่น้องอย่าปังโอ้โหผู้หญิงก็เล่นได้ดูผู้หญิงใกล้ๆดูตัวอย่างปลาไม่ปักดูทีเดียวได้แล้วนี่หมูเด้งครับหมูเด้งหมูเด้ง4 ลูก 50
คนเยอะมากทุกคน คนเยอะมาก ตอนนี้เดินกลับแล้วนะทุกคนนะ ไป เดินหาซื้ออะไรกินหน่อยดีกว่า สร้อยข้อมือนะครับทุกคน เครื่องประดับ gift shop
ได้ข้าวสี่ชิ้นร้อยค่ะ
หรือว่าหลังหอประชุมใหญ่นั่นเองก็คือ เราเจอค่ะพอยู่แล้วก็จะเจอหอประชุมใหญ่เดินมาที่มุมลับหลังหอประชุมใหญ่
ทุกคนเคสซื้อไอ้ หมี่คุกมากินนะคะเนี่ย กินไปเยอะแล้วแหละ แม่ก็มานั่งกินนั่งพักเหนื่อยเพราะว่าเดินไม่ไหว นะ แม่อร่อยไหม
เดินไหวอะแต่ของหนัก
ของหนักถือของเยอะไปหน่อยนะของเนี่ย ใช่ เนี่ยทุกคนก็ มานั่งกินหมี่คุก เห็นไหมเนี่ย <laughs> นั่งพัก เดินปวดขามากทุกคน แล้วก็มันมีที่นั่ง ขออภัยนะคะ แล้วก็ซื้อทอดมันปลากราย เป็นทอดมันปลากรายทุกคน โอเค เดี๋ยว Kess ก็ ลาคลิปเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ทุกคนที่กด subscribe กดติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน คลิปนี้ Kess ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ